สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะจะจะพาคุณผู้ชมมาฟังกันอีกหนึ่งแนวคิดในเรื่องของการลงทุนนะคะกับอาจารย์ที่นอกจากจะเป็นนักลงทุนด้วยตัวเองแล้วยังเป็นอาจารย์ที่สอนนักลงทุนด้วย วิธีการที่จะทำให้เราเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จได้ เราต้องมีวิธีการคิดแบบไหนนะคะพูดคุยกันกับอาจารย์วีระพงษ์ชุติภัทร์ค่ะอาจารย์ประจำคณะนวัตกรรมการลงทุนมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะอาจารย์วีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอยครับ
อาจารย์คลุกคลีอยู่กับนักลงทุนจริงแล้วอาจารย์ทำโครงการ ซี เอส ไอ ด้วย
ครับผม
นะคะมีนักเรียนมาแล้ว สิบเจ็ด รุ่น
ครับผม
ก็ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะคะอยู่กับนักลงทุนจริงๆก็ต้องบอกว่ามีทั้งนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จและยังไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
และตัวอาจารย์เองก็ยังเป็นนักลงทุนด้วย
ครับ
แต่ว่าถ้าเราจะถ้าเราจะแยกเป็นเรื่องของ วิธีคิดหรือว่าหลักการลงทุนจริงๆแล้วอาจารย์ว่าอะไรที่มันจะทำให้เราสุดท้ายแล้วเรากลายเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จได้คะ
ครับ จริงๆเนี่ยเรื่องของนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยฮะอันนี้อาจจะยากบอกว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จ
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าถ้าเราเอากันแบบพูดกันง่ายๆเนี่ยมันจะมีอยู่สามส่วนด้วยกัน
อืม
นะครับข้อแรกเนี่ยฮะอย่างที่คุณจอยพูดถึงก็คือเรื่องของ mindset
อืม
อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของใจเกี่ยวกับเรื่องของหัวเกี่ยวกับเรื่องของสมองนะฮะข้อสองเราเรียกกันว่า
ค่ะ
wisdom
อืม
นะฮะซึ่งก็เกิดจากประสบการณ์การเรียนรู้ความมั่นใจเอ่ยอะไรต่างๆนะฮะและสุดท้ายก็
อืม
money นะฮะถามว่าในสามตัวนี้อันไหนสำคัญที่สุดนะฮะต้องตอบว่า
อืม ค่ะ
money
<laughs> ต้องมีมันนี่ก่อน
นะครับ คือต้องมี money ถ้าไม่มี money มันลงทุนไม่ได้
<laughs> ค่ะ
นะฮะเพราะงั้นเงินเนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเราดูโครงสร้างกันง่ายๆเนี่ยฮะของคนเราเนี่ยใจของคนเราเนี่ยความเสี่ยงความไม่เสี่ยงเนี่ยแต่ละคนจะไม่เท่ากัน
อืม
นะครับซึ่งเวลาเราศึกษาเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยฮะเราก็ต้องมานั่งถามตัวเราเองก่อนนะครับเพื่อเอาให้ง่ายผมยกตัวอย่างผม
อืม
ผมเนี่ยเป็นคนชอบเสี่ยงรู้รู้รู้อยู่แล้วว่าตัวเองเป็นคนชอบเสี่ยงรู้แล้วก็ตัวเองเนี่ยเป็นคนตัดขาดทุนไม่เป็น
ค่ะ อืม อืม
นะครับก็มี เครื่องมือทางด้านเทคนิคเยอะแยะไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยนะฮะผมใช้มาแล้วเกือบทุกเครื่องมือนะครับเห็นกราฟตัดการชงเชงเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับก็เยอะแยะไปหมดนะครับคราวนี้ประเด็นไม่อยู่นี่ครับประเด็นมันคือว่าพอหลังจากที่เราใช้เครื่องมือแล้วเครื่องมือบอกให้ขายเราก็ขายตาม
อืม อืม
แต่ว่ามันกลับพอเราขายปุ๊บนี่นะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือมันกระเด้งขึ้น
อืม
ซึ่งเราก็เจอเหตุการณ์อย่างนี้หลายครั้ง
อืม
จนเรามีความรู้สึกเราไม่ค่อยมั่นใจ
อืม
แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเครื่องมือทางด้านเทคนิคหรืออะไรไงที่เราพูดถึงเนี่ยฮะกับผมใช้ไม่ค่อยได้
อ่าค่ะ
นะครับอาจจะเป็นดวงหรืออาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถตอบได้แต่ใช้ไม่ค่อยได้
ค่ะ
นะครับอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยของผมมีจุดอ่อนคือผมชอบเชื่อเจ้าโดยเฉพาะคนรู้จัก ถ้าคนรู้จักบอกว่าเออซื้อหุ้นตัวนี้ดีซื้อหุ้นตัวนี้ดีเพราะว่าบริษัทเขากำลังเข้าไปถือหุ้นหรืออะไรทำนองนี้ฮะเราก็จะเชื่อแบบสนิทใจเลย
อืม ค่ะ
เพราะงั้นเนี่ยฮะพอเราเป็นอย่างนี้เราเป็นคนชอบเสี่ยงเราตัดคนทุนไม่เป็นเราก็ต้องค่อยๆมาแก้ไข
อืม
วิธีการแก้ไขเราก็เอาเป็นทีละเรื่องก่อนนะฮะเมื่อกี้เราพูดถึงในเรื่องของ mindset ละ
ค่ะ
นะฮะเรา mindset เราชัดเจนว่าเราเป็นคนชอบเสี่ยงเราเป็นคนตัดขาดทุนไม่เป็นเราเป็นคนชอบเชื่อเจ้า
อืม อืม
ถัดมาคือเรื่องของ wisdom ก่อนที่ถึงเรื่องของ money นะฮะ
ค่ะ
เอา wisdom ง่ายๆ คือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าพยายามบอกกับตัวเองฮะบอกว่าขยับตัวก็ได้ตังค์
เออจริงๆอันนี้ใครก็อยากทำนะคะอาจารย์ขยับตัวก็ได้ตังค์
ขยับตัวได้ตังค์นะครับผมเอาง่ายๆเวลาผมสอนหนังสืออะไรไงอ่ะผมก็จะ ชอบสอนนักศึกษาว่าเนี่ยถ้าคุณอ่านอันนี้เนี่ย paper นี้ร้อยหน้านี่นะ
<laughs> ค่ะ
ผมให้ให้เงินคุณร้อยบาทเอาไหม
อืม
ทั้งบอกในห้องไม่มีใครเอา
อืม
ผมให้คุณพันบาทเอาไหม ทั้งห้องไม่มีใครเอาผมให้คุณหมื่นบาทเอาไหม
อืม
นะฮะประมาณสักสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เริ่มเอาแล้ว
อืม
ผมให้คุณแสนบาทไหมเกือบทั้งห้องเอา
อืม
พอพอเห็นภาพนะฮะ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยสมมุติเกิดถ้าเราบอกว่าเราจะต้องไปศึกษาอะไรมากมายเนี่ยมันก็ต้องมีแรงอะไรให้จูงใจนะครับการขยับตัวเนี่ยเพื่อว่าเราอยากจะรู้นู่นรู้นี่เนี่ยมันจะทำให้เรามีโอกาสที่จะได้รู้ความจริงว่าการลงทุนเป็นยังไงบ้างอะไรเป็นยังไงบ้าง
อืม เออ
นะครับเพราะงั้นเนี่ยเรื่องของการศึกษาสำคัญ
ค่ะ
คราวนี้พอการศึกษาสำคัญเสร็จเนี่ยคำถามกลับมาตรงจุดที่ว่าเนี่ยศึกษาแล้วแต่มันก็มีหลายแนวทาง
อืม
นะครับหรือบางคนศึกษาแล้วง่วงง่วงเป็นบ้าเลย นะฮะง่วงระเบิดเลย
<laughs> ค่ะ
นะฮะ คือหลังจากเราศึกษาแล้วเราก็จะพบตัวเองว่าเราใช่ไม่ใช่
อืมจริงๆแล้วศึกษาแล้วควรจะต้องรู้ด้วยว่าเราใช่ไม่ใช่เพราะว่าบางคนเนี่ยจริงๆนะคะอาจารย์คือศึกษาทุกสถาบันเลยแต่สุดท้ายตอบไม่ได้ว่าตัวเองแบบไหน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับแล้วพอเราศึกษาแล้วนะฮะถัดมาก็คือเป็นเรื่องของประสบการณ์
อืม
ประสบการณ์อย่างที่ว่าก็คือต้องลงเม็ดเงินเงินจริงๆแล้ว
ค่ะ
นะครับลงเม็ดเงินจริงๆเนี่ยพอลงเม็ดเงินจริงๆไปเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเราทนความเสียดทานเราทนความเสียดสีของการลงทุนได้ไหม
อืม
เอาอย่างเช่นเราลงทุนไปประมาณสักหมื่นบาทนะฮะอยู่ดีตลาดหุ้นมันตกลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
คืนนั้นนอนไม่หลับ ก็ควรจะไปอยู่แวดวงที่ไม่ต้องเกี่ยวกับการลงทุนเลย
<laughs>
ควรจะไปฝากเงินธนาคารหรือไม่ก็ไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลเลยก็ว่าไป
เออ ค่ะ
อันนี้พอเห็นภาพนะฮะเพราะงั้นเนี่ยเรื่องของใจเรื่องของ
อืม
mindset และเรื่องของ wisdom เนี่ยสำคัญ wisdom อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องของเอ่อจะเรียกว่า connection หรือเรียกว่าสังคมอะไรก็แล้วแต่
อืม
คือมันไม่มีทางนะที่เราอ่านหนังสืออ่านตำราแล้วเราจะลงทุนประสบความสำเร็จ
คืออาจารย์กำลังหมายถึงว่า จริงๆก็อ่านได้แหละแต่ว่าไม่ใช่แปลว่าอ่านหนังสือเสร็จแล้วจะบอกว่าจะประสบความสำเร็จได้หรือว่าแม้กระทั่งการการทำอะไรคนเดียวเดี๋ยวนี้
ใช่ ใช่ครับ
มันมันยากมากนะคะอาจารย์
ใช่ครับซึ่งจริงๆเนี่ยผมยังมองว่าสัดส่วนของผมที่ผมอยากจะให้นะฮะเวลาเราพูดถึง wisdom จะมีอยู่สองอย่าง
ค่ะ
อันที่หนึ่งก็คือการศึกษานะฮะซึ่งอาจจะเป็นการอ่านหนังสือการดูคลิปการดูอะไรก็แล้วแต่หรือการไปเรียนหนังสืออะไรก็แล้วแต่
อืม
ผมให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยควรจะมาจาก connection มาจากการที่เราไปเข้าสังคมรู้จักคนนู้นรู้จักคนนี้
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็เราก็จะเห็นว่าใครเนี่ยเวลาเราเข้าไปสุงสิงเขาเนี่ยเราจะรู้ว่าใครคือตัวจริง
อ่าอ่า
ใครคือเอาใช้คำว่าตัวไม่จริงแล้วกัน
<laughs> เออ <laughs> ค่ะ
นะฮะ แล้วพอเราติดตามตัวจริงเนี่ยเราจะรู้ว่าเออเขาทั้งเทคนิคในการทำการบ้านของเขาความเข้มข้นของเราเทคนิคในการลงทุนของเขาเป็นอย่างไรบ้าง
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ wisdom
อืม
นะครับส่วนสุดท้ายก็เป็นเรื่องของ money นะครับจริงๆ
ค่ะ
money เนี่ยจะมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะฮะง่ายๆเลย ถ้าจะพูดถึงสองส่วนอาจจะต้องพูดถึงสามส่วน ส่วนแรกก่อนนะฮะคือระยะเวลา
อืม
เรากำลังพูดถึงการเก็บออมที่มีระยะเวลาผ่านไปเยอะๆ
ค่ะ
นะครับยกอย่างเช่นสิบปีห้าปีสิบปีโอ้โหฟังแล้วนานจังแต่เม็ดเงินเนี่ยต่ำกว่าห้าปีจะมองไม่เห็นเลยเลย
อืม
มันน้อยมากนะครับเพราะงั้นเนี่ยการเก็บออมก็จะต้องอันที่หนึ่งระยะเวลาจะต้องนานหน่อยห้าปีขึ้นไป อันที่สองเอ่อตัว เปอร์เซ็นต์ของการเก็บอย่างเช่นเราทำเงินได้เราทำเงินเดือนได้ประมาณละสองหมื่น
อืม
สองหมื่นนี่สมัยนี้อยู่ยากมากเลย
ค่ะ
แล้วเราจะเก็บเงินสักสิบเปอร์เซ็นต์ก็ สองพัน ถ้าเปลี่ยนเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้จะดีมากแต่ว่ามันคงจะเหนื่อยมากเลย
ในในความเป็นจริงอาจจะยากค่ะอาจารย์เพราะว่าถ้าสองหมื่นใช่ไหมก็ต้องมีค่าเช่าบ้านค่าเช่าคอนโดเดี๋ยวจะมีค่าผ่อนรถ
ยากมาก ใช่
คือจริงๆแล้วสิบเปอร์เซ็นต์ในปัจจุบันนี้อาจจะมีความยากเลย
ใช่ ถ้าอย่างนั้นเสร็จเราก็ต้องไปหาจ็อบเพิ่ม
อืม ก็ต้องไปหาส่วนที่เป็นรายได้เพิ่ม
ใช่ นะครับในขณะที่รายจ่ายเนี่ยพยายามให้มันกดให้มันลงต่ำกว่านี้หรือไม่ก็ให้มันคงที่
ค่ะ
รายได้ก็ต้องเพิ่มขึ้น นะครับอันนั้นก็เป็นวิธีการหนึ่ง
อืม
คราวนี้พอเรามีพลังของตัวรายได้เสร็จใช่ไหมฮะเราเริ่มลงทุนนะครับเวลาเราเริ่มลงทุนเนี่ย การลงทุนที่ง่ายสุดคือการลงทุนแบบน้อยๆก่อน
อืม
เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราลงทุนเยอะไปปุ๊บเนี่ยเราไม่รู้สภาพใจเราจะทนความเสียดสีเสียดทานได้ไหม
ค่ะ
ถ้าเจอความเสียดทานหรือเสียดสีขนาดนี้เนี่ย ใจรับไม่ไหวสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไม่ต้องนอน
อืมนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ นะครับเพราะงั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็คงจะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะครับเพราะงั้นในเรื่องของมันนี่เนี่ยอยากจะบอกว่าอย่างเราสมัยนี้เนี่ยถ้าเราจะคิดถึงเรื่องของการลงทุนเนี่ยฮะ
ค่ะ อืม
คือผมเนี่ยผมยังมองว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วผมยังมองว่าจริงๆเนี่ยเอ่อก็จะมี
ค่ะ
คุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยฮะที่เป็นคนขายของออนไลน์บางคนก็ประสบความสำเร็จบางคนก็โอ้โหรวยเพราะประสบความสำเร็จทางด้านขายของออนไลน์แต่สำหรับผมเองเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับการทำธุรกิจ
อืมอืม อืม
นะครับสาเหตุที่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับการทำธุรกิจเพราะว่า ธุรกิจที่ท่านกำลังทำอยู่เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นธุรกิจที่คนเข้ามาแข่งขันได้ง่าย
อืม
แต่การลงทุนต่างกันเรามีโอกาสเลือกว่าเราจะเลือกธุรกิจที่ คนเข้ามาแข่งขันได้น้อย
อืม
หรือคนเข้ามาแข่งขันได้มากเราเลือกได้
ค่ะ
แต่ท่านทำธุรกิจเองเนี่ยโอกาสที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยน้อย
อืม
เพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่ทำก็คือจะต้องเก็บเงินให้ให้มี เอ่อให้มีจำนวนก้อนหนึ่งที่สามารถที่จะใหญ่เพียงพอแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะต้องเริ่มจากการลงทุนน้อยๆก่อน
อืม ค่ะ
แล้วก็ศึกษาว่าตัวเราใช่ไหม
เออ
พอเราศึกษาสักระยะหนึ่งเราก็จะรู้ว่าเราจะเป็นนักลงทุนได้ไหม
อืม
ครับผม
ต้องหาคำตอบให้ได้ก่อนว่าเราจะเป็นนักลงทุนได้ไหมแต่ว่าปัจจุบันค่ะอาจารย์เขาบอกว่ามันมีตัวช่วยนะมันมี robot มันมี เอ ไอ อาจารย์บอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องของการลงทุนคือ money งั้นเราตัดตัวที่เป็น mindset กับ wisdom ออกไปได้ไหมแล้วเราเอา money เนี่ยไปฝาก เอ ไอ ไปฝาก robot ในเรื่องของการลงทุน มันจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับยุคนี้ไหมคะ
ก็ ผมว่ามันเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งแต่ถามว่ามันเป็น solution หรือเป็นเอ่ออะไรอะหนทางแก้ไขแบบแบบเบ็ดเสร็จเนี่ยผมว่าไม่ใช่
อืมอืม
ถ้าหนทางแก้ไขแบบเบ็ดเสร็จเนี่ยนะฮะเราก็คงจะสบาย
<laughs>
ชีวิตเราก็คงไม่ต้องตื่นเต้นแล้วเราเราก็เอาเงินทั้งหมด
ค่ะ คือคือถ้าทุกคนคิดแบบนี้
ถูกไหมฮะ
<laughs> ทุกคนคิดแบบนี้มันก็คงจะแบบ
ใช่
มีคำตอบเดียวอืม
ก็ไม่ต้องห่วงนะเราก็เงินทั้งหมดเลยไปส่ง เอ ไอแต่สิ่งที่เกิดขึ้นใน
<laughs> ค่ะ
เอ ไอ ในทุกวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะของใครผมไม่ยังไม่เคยลง เอ ไอ เลยนะฮะลูกชายผมเคยลงแล้วแล้วก็ยังมีอีกหลายท่านเคยลง
อืม ค่ะ อืม
ทุกคนก็จะประสบปัญหาใกล้เคียงกันก็คือตอนดีจะดีมาก
อืม
นะครับโดยเฉพาะตอนที่ตลาดหุ้นมีทิศทางที่ชัดเจน
ค่ะ
แต่พอตลาด sideway หรือ ตลาดหุ้น downtrend หรืออะไรนั่นแหละนี้ฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า
อืม
เอ ไอ เหล่านี้เนี่ย พอมันเปลี่ยน เอ ไอ บางตัวจะไม่เก่ง
อืม
ก็ต้องเปลี่ยนไปอีกตัวหนึ่งคำตอบคือไม่รู้ว่าจะมันจะต้องเปลี่ยนยังไงอะไรยังไง
อืม
นะฮะซึ่งอาจจะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญมากแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเอออย่างปัจจุบันลูกลูกผมก็เลิกเลิก เอ ไอ หมด
อืม
จริงๆต้องบอกว่าเขาเลิกเทรดหุ้นเลย
สุดท้ายก็กลับมากลับมาแมนนวลอยู่ดี
คือผมก็ยังคิดลึกๆนะว่า เอ ไอ น่าจะได้เปรียบ
อืม
แต่ว่าประเด็นหลักมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ฮะประเด็นหลักมันอยู่ที่ว่าวิธีการลงทุนของท่านเป็นแบบไหน
อืม
อย่างเช่นอ่ะท่านบอกว่าเออท่านอยากจะได้หุ้น วี ไอ นะครับอ่ะอย่างเช่นวันนี้ซื้อหุ้น
ค่ะ
วี ไอ ไปได้ตัวหนึ่งในราคาที่ถูกมากเลย
อืม อืม
นะฮะ พอวันนี้ซื้อเสร็จเออพรุ่งนี้เช้ารีบเข้าไปดู
<laughs> เช็คสภาพทุกวันเช็คสุขภาพทุกวัน
นี่ครับทุกวัน อย่างนี้เราคงไม่ต้องเรียกว่า วี ไอ
<laughs> ค่ะ
นะครับสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยเราจะรู้จักตัวเราเองเลยหลังจากที่เราลงทุนไปแล้วเนี่ยเราจะค่อยๆรู้จักตัวเราเอง
อืม
แล้วมันก็จะเป็นตัวบอกว่าเราใช่หรือเปล่า
อืม
ถ้าเราใช่เราก็จะมีความรู้สึกว่าเราสนุกกับมันเราไม่ได้เป็นห่วงมันมากเราสามารถนอนได้
ค่ะ เออ
นะครับผมยกอย่างเช่นของผมเนี่ยผมเคยซื้อหุ้นนะครับและราคาตกลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ถามว่าเป็นห่วงไหมมันเป็นห่วงอาทิตย์สองอาทิตย์จากนั้นมันก็ทำใจได้แล้ว
อืม
แต่ผมว่าบางคนเนี่ยมันจะติดอยู่นะโอ้โหมันยืนดื้อกันเลย
อืม
ใช่ไหมครับซึ่งมันจะแตกต่างกันระหว่างคนที่จะทนแรงเสียดทานขนาดนี้ได้
ค่ะ อ่ะ นี่ก็กลับมาที่อาจจะกลับมาที่ตัวเราเองก่อน แต่ว่าอย่างที่บอกไปนะคะว่าอาจารย์วีเนี่ยเป็นอาจารย์ประจำคณะประจำวิทยาลัยนวัตกรรมการลงทุนด้วย อาจารย์ก็จะศึกษานวัตกรรมการลงทุนใหม่ๆ ตลอดเลย คริปโตคริปโตอาจารย์ก็เป็นคนแรกๆด้วยซ้ำที่ศึกษาเรื่องนี้ที่พูดเรื่องนี้ถึงการลงทุนในเรื่องนี้ เอาเอาในความเป็นจริงในชีวิตของนักลงทุนจริงๆคนหนึ่งเขาจำเป็นที่จะต้องรู้ นวัตกรรมการลงทุนทั้งหมดที่มันมีเข้ามาไหมหรือว่าเอาละเลือกเอาเฉพาะที่ตัวเองถนัดเลือกเอาเฉพาะที่ตัวเองคิดว่าทำกำไรได้ก็พอแล้วค่ะ
โอ้น่าจะเป็นข้อหลังครับ เออ
ไม่ต้องเอาทั้งหมดไม่ต้องรู้ทั้งหมด
ใช่ เอายกอย่างเช่นผมแล้วกันนะฮะเออผมเนี่ยเมื่อกี้นี้เกริ่นกับทางคุณจอยไปแล้วผมเป็นคนชอบเสี่ยงสูง
ค่ะ
นะครับอ่ะมาดูธีมผมผมตอนนี้ผมมองอยู่สามธีมง่ายๆเลย
อืม
อันดับแรกคือคริปโตเคอเรนซี
อืม
ก็ค่อนข้างชอบ ชอบอ่านชอบศึกษาชอบนวัตกรรมชอบว่ามันทำนู่นได้ทำนี่ได้
อืม
ซึ่งเงินปัจจุบันเนี่ยทำไม่ได้
ค่ะ
ยกอย่างเช่นต่อไปอีกประมาณสิบปีข้างหน้ามันจะมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆอีกมหาศาลนะฮะ
อืม
ยู เอส ดอลลาร์ทำไม่ได้ไทยบาททำไม่ได้ Japanese Yen ทำไม่ได้ทำไม่ได้หมดเลย
ค่ะ อืม
มันก็ต้องไปขึ้นเงินดิจิตอลอ่ะอยู่ดีๆวันดีคืนดี
อืม
ยู เอส ดอลลาร์บอกว่าเออต้องเปลี่ยนเป็นเงินดิจิตอล
อืม
ยู เอส ดอลลาร์ก็ออกเงินดิจิตอลเป็นเหรียญของ ยู เอส ดอลลาร์เอง
ค่ะ
ออกโดยรัฐบาลสหรัฐอเมริกา นะฮะธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาออกมาแต่เป็นดิจิตอลถามว่าจะได้รับความนิยมไหมได้รับความนิยมแต่มันก็จะเจอแรงเสียดทาน
อืม
เพราะว่าความไม่เป็นอิสระและไม่รู้ว่าเอ๊ะคุณจะโกงอย่างไหน ยกอย่างเช่นง่ายๆสมัยก่อนแบงก์ ยู เอส ดอลลาร์ทุกแบงก์เนี่ยฮะเอาแบงก์หนึ่งดอลลาร์แล้วกันมันไม่ได้เขียนว่าหนึ่งดอลลาร์มันเขียนว่า one silver dollar
อืม
นั่นแสดงว่าหนึ่งแบงก์หนึ่งเหรียญเนี่ยนะฮะทุกใบเนี่ยจะต้องมีสินแลกเงินเนี่ยแปะไว้ที่ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกา
อืม
เห็นไหมฮะอยู่ดีๆเมื่อปีเจ็ดหนึ่งประธานาธิบดีเขาเรียก ก็ประกาศว่ายกเลิกการการเอาทองคำมาเป็นตัวยัน เงินยู
อืม
เอส ดอลลาร์อย่างเช่นถ้าจะพิมพ์แบงค์เพิ่มได้คุณต้องเอาทองคำเข้ามาจำนวนนี้คุณถึงจะพิมพ์แบงค์ได้เท่านี้
อืม
ใช่ไหมฮะก็เลิกยกเลิกแล้วเท่ากับอะไรสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งมาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยฮะเขาพิมพ์แบงค์ได้ไม่จำกัดเลย เขาก็เลยไปแก้วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ได้ในปีสองห้าห้าหนึ่ง
ค่ะ
เพราะงั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ย ยู เอส ดอลลาร์จะเป็นไง
อืม
เพราะงั้นเนี่ยโอกาสที่เงินดิจิทัลจะตายเนี่ยคงคงยาก
อืม
นะอันนี้ธีมหนึ่งธีมสองที่ผมชอบมากคือหุ้นเทคโนโลยี ซึ่งประเทศไทยไม่มีสักตัว นะครับ
แต่อนาคตอาจจะมีก็ได้ค่ะอาจารย์อาจจะกลายเป็นสิ่งจำเป็น
ก็ มีแต่ว่าไอ้ติดอันดับต้นๆของโลกเนี่ยในระยะสิบปีนี้น่าจะยากมากเลย
เอออ่าอ่า ค่ะ
นะครับตอนนี้เนี่ยทั้งโลกเนี่ยคงขึ้นอยู่กับสองประเทศนะครับก็จะมีสหรัฐอเมริกากับ
จีน
จีนเท่านั้นเองนะฮะโดยสัดส่วนตอนนี้ก็หุ้นสหรัฐอเมริกาก็มาแล้วสิบสอง
อืม
สิบสามตัวหุ้นจีนก็ส่วนที่เหลือนะฮะ
ค่ะ
ก็ก็จะมีหุ้นเกาหลีหรือญี่ปุ่นติดเข้ามาตัวหนึ่งไม่ทราบแต่ว่าอีกหน่อยก็คือแค่สองประเทศนี้นั่นเอง
อืม
เราไปดูหุ้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันมีแฟงนะฮะซึ่งคุณจอยรู้จักดีอยู่แล้วนะคุณผู้ชมหลายท่านก็รู้จักดีนะฮะก็ได้แก่อะไร
อืม
Facebook Apple Amazon Netflix Google
ค่ะ
นะครับ เขาไปทำการสำรวจมาว่าเก้าปีที่ผ่านมานะฮะหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยฮะเติบโตเฉลี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเก้าปีที่ผ่านมา
อืมอืม
เขาก็ไปดูว่าเฮ้ย เอส แอนด์ พี ห้าร้อยมันโตได้ไงเป็นไปได้ยังไง
อืม
ปรากฏว่าหุ้นกลุ่มที่สามารถดึงให้ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยฮะโตในระยะเก้าปีที่ผ่านมาคือหุ้นเทคโนโลยีหมดเลย
เทคโนโลยีหมดเลยอืม
ชัดไหมฮะ
ชัดค่ะ
เพราะงั้นเนี่ยหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยตลอดเก้าปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหแรงมันมหาศาลเลย
อืม
เพราะงั้นเนี่ยแนวโน้มในอนาคตมันก็ยังมีอยู่เพียงแต่ว่าราคาตอนนี้ขึ้นไปสูงขึ้นไปสูง
ค่ะ
แต่มันไม่ได้บอกว่าขึ้นไปสูงแล้วจะสูงอีกไม่ได้
อืม อาจารย์มีกำลังจะบอกว่า เรื่องของนวัตกรรมการลงทุนมันจะมีเข้ามาอย่างนี้แหละตลอด แล้วมันก็มีเรื่องของโอกาสการลงทุนนั่นแหละ ศึกษารู้ได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วกลับมาที่ตัวเราเอง ก็คือถ้าเราคิดว่าเราลงทุนแบบไหนเราถนัดที่สุด ก็เลือกอันนั้นแหละ ลงทุนอันไหนแล้วสร้างผลตอบแทนดีที่สุดก็เลือกอันนั้นแหละ
ใช่ครับ แล้วถ้าเลือกแล้วเนี่ยยังขาดทุนนะฮะ
อืม
เลือกไปเลือกมาเลือกเลือกเวลาผ่านมาแล้วสิบปีนะฮะ
ค่ะ
เราอาจจะต้องกลับมาถามตัวเองทุกปีนะฮะว่า
ถูกไหมเลือกถูกไหม
จะจะดันต่อไปไหม
<laughs> ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จได้
อืมอืม
นะครับ เพราะว่ามันก็มีเรื่องของความเชื่อ มีเรื่องของ ความชอบ มีอะไรหลายอย่าง ถ้าความชอบไม่มานะอันดับแรกความชอบไม่มานะเลิกเถอะ
อืม อืมอืม
ถ้าความชอบมาเนี่ยนะยังเจ๊งกระบงอยู่นะฮะ
<laughs>
ก็อาจจะต้องมานั่งพิจารณาตัวเองว่าเราใช่ไหม
ค่ะ
มันคงเป็นลักษณะนี้ฮะ เพราะงั้นอย่างที่บอกไปมันก็เป็นเรื่องเดิมมันก็เรื่องของ
อืม
mindset เรื่องของ wisdom แล้วก็เรื่องของ
อืม
money
ค่ะเอาฝากคุณผู้ชมเช็คด้วยว่าตัวเองมี mindset แบบไหน มี wisdom ในเรื่องของการเรียนรู้แบบไหน และที่สำคัญคือมี money สำหรับการลงทุนขนาดไหน และทุกๆปีลองดูนะคะ ว่าวิธีการที่เราเลือกนั้นถูกต้องเหมาะสมกับเราหรือยังนะคะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์บีมากค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับขอบคุณครับครับ